ดีแม็กมาใส่แก้ล้อแบะกับใส่แก้เพลากลางกระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วจ้าวันนี้มาส่งงาน Isuzu ดีแม็กคันนี้ค่ะลูกค้าเข้ามาแต่เช้าเลยมาเช้าคือเช้าจริงๆนะเช้าร้านยังไม่เปิดเลยลูกค้ามาตั้งแต่แปดโมงแล้วแต่ไปส่งลูกอยู่แล้วลูกค้าโทรมาเราก็ไม่ได้ดูโทรศัพท์ไงมาดูอีกทีก็คือประมาณเก้าโมงเก้าโมงแล้วลูกค้าโทรเข้ามาเราก็รับสายนะเราเราวันนี้กะว่าวันจันทร์นะไม่มีงานนะก็เลยไม่ได้เปิดร้านไม่ใช่ดิโอ๊ยพูดมั่วไปหมดเลยกะว่าวันจันทร์เปิดร้านสายเพราะว่าลูกค้าไม่มีเพราะวันอาทิตย์ก็หนักนิดหน่อย <laughs> ค่ะแล้วพอดีลูกค้าโทรมาแล้วก็โอ้โห รีบเลยค่ะลูกค้ามาจอดรอหน้าร้านรีบเปิดร้านไปเร่งอีช่างในห้องน้ำเลยบอกเธอเร็วๆลูกค้ามาแล้วตอนแรกเนี่ยลูกค้าโทรมาบอกว่าจะให้ปรับหน้าขึ้นรถลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนโช้คมาแล้วนู่นนี่นั่นอ่ะเสร็จแล้วก็คุยพอมาถึงจอดรถปุ๊บลูกค้าก็เลยคุยกันไปคุยกันมาลูกค้าว่าไปตั้งศูนย์เนี่ยแล้วมันไม่ได้ก็คือที่ศูนย์เขาบอกเขาตั้งให้ไม่ได้ระยะไม่พอก็เลยว่าอ๋อถ้างั้นก็ต้องใส่เป็นแก้ล้อแบะไปค่ะเพื่อให้เพิ่มระยะในการอ่าไปตั้งศูนย์ได้ยางมันจะได้ไม่กินในเพราะลูกค้าว่าไปตั้งศูนย์แล้วยางมันกินในตั้งแล้วก็ไม่หายนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะโอเคเสร็จแล้วก็แล้วลูกค้าก็บอกว่าต้องการจะใส่แก้เพลากลางด้วยโอเคก็เพราะว่ารถโหลดมาเยอะเนาะก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะจัดให้เลยค่ะระหว่างที่รออีช่างออกมาจากห้องน้ำนะคะแต่ก็ทำการ รื้อเลยค่ะเพราะว่าคันนี้เราก็คุยกับลูกค้าเองว่าถ้ารอช่างก็จะนานนะคะเราก็จัดการเองเลยค่ะนี่จ้ะพอเสร็จแล้วอีช่างนางก็เสร็จมาก็มาช่วยใส่ฝั่งนู้น อืมฝั่งนู้นสิฝั่งของนางค่ะ เราก็ใส่แก้เราแบกกันเสร็จแล้วเราก็มาเลยค่ะมามุดใต้ท้องรถกันต่อเลยค่ะช่วยกันทำค่ะใส่แก้เพลากลางนี่จ้า แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะเพราะว่ามันตรงรุ่นเนาะโอเคค่ะอัดให้แน่นเลยนะช่างเสร็จเรียบร้อยแล้วถลายออกมาจากใต้ท้องรถลงแม่แรงเลยค่ะเพื่อจะทำการเอาสามขาออกค่ะยังไงก็ต้องขอประทานโทษลูกค้ามากเลยนะคะที่มาให้รอหน้าร้านแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะที่อุตส่าห์มาใช้บริการที่ร้านวัดปอนเตรียมตัวส่งงานได้ค่ะตอนแรกกะว่าวันจันทร์ไงไม่มีงานก็เลยว่าจะเปิดสายหน่อยวันนี้แต่ลูกค้ามาแต่เช้าเลยขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ